สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sport Talking Channel นะครับ การแข่งขันแบดมินตัน ซาติโอ กรุ๊ป ออสเตรเลียนโอเพ่น สองพันยี่สิบสอง ที่กรุงซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ โดยนักแบดมินตันไทยสามารถฝ่าด่าน ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ คือประเภทหญิงคู่ เป็นสองพี่น้องอันนาและมูนา เบญญาภา และนันทการเอี่ยมสะอาด คู่มือวางอันดับ สิบสี่ ของโลก พบจางสู้เสียนและเจิ้งหยู คู่มือวางอันดับ หก ของรายการ และเป็นมือวางอันดับ สิบ ของโลกจากจีน ผลปรากฏว่า มูนาและอันนาพ่ายไป ศูนย์ต่อสอง เกม ด้วยคะแนน สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด ใช้เวลาแข่งขันประมาณ สี่สิบสี่ นาที ทำให้มูนาและอันนาคว้ารองแชมป์มาครอง พร้อมรับเงินรางวัลประมาณ สองแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ บาท ซึ่งรายการนี้จะเป็นทัวร์นาเมนต์เก็บคะแนนสะสมรายการสุดท้ายของนักแบดมินตัน ที่ต้องการคว้าสิทธิ์เข้าร่วมชิงชัยใน World Tour Final สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะเป็นทัวร์นาเมนต์รายการใหญ่สุดท้ายของปี ซึ่งจะจัดขึ้นที่อาคารนิมิบุตร สนามกีฬาแห่งชาติกรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สำหรับมูนาและอันนาแล้ว ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ถือเป็นปีทองของพวกเธอ เพราะทั้งคู่สามารถระเบิดฟอร์มเก่ง คว้าแชมป์มาแล้ว สาม รายการ เริ่มจาก อินเดียโอเพ่น สองพันยี่สิบสอง เป็นทัวร์นาเมนต์ระดับ World Tour ห้าร้อย และเวียดนามโอเพ่น สองพันยี่สิบสอง เป็นทัวร์นาเมนต์ระดับ World Tour หนึ่งร้อย และล่าสุดก็เพิ่งคว้าแชมป์จากไฮโลโอเพ่น สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเยอรมนี เป็นทัวร์นาเมนต์ระดับ World Tour สามร้อย และนั่นก็การันตีแล้วว่าทั้งคู่คว้าสิทธิ์เข้าร่วมชิงชัยในทัวร์นาเมนต์ใหญ่รายการสุดท้ายของปี World Tour Final ที่กรุงเทพมหานคร ยังไงก็อย่าลืมติดตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ